สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน EP ที่ 141 นะคะ 141 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ @304bibew นะคะ หรือสายด่วน 0834374753 ค่ะ ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน QR Code แคปหน้าจอแล้วสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ไม่ใช่เว็บการพนันนะคะพี่ๆค่ะ <coughs> มา วันนี้นะมาในราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ 300 บาท 4 องค์ 1,000 เริ่มจากนะคะ อันนี้เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะ หรืออาจจะเป็นเครื่องรางหรืออะไรสักอย่าง นี่นะ เป็นแบบนี้นะคะ ข้างบนเป็นเนื้อโลหะนะคะ ส่วนข้างล่างจะเป็นงานะคะ เป็นงาแบบนี้เลย ตัวฐานนะคะจะเป็นงาแบบนี้เลยนะคะ 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระขุนแผนค่ะ มันๆเก่าๆนะคะ ราขึ้นนะ ไม่มีกลิ่งนะคะ ไม่มีกลิ่ง 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ แบบนี้นะ ไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่ๆดูกันเอาเองนะจ๊ะ นี่เลย มีเสียงกิ่งนะ เสียงเพราะมากนะคะ 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระรูปหล่อนะ ไม่รู้ว่าเป็นพระหลวงพ่ออะไรนะคะ เป็นทรงแบบนี้เลย มันๆเก่าๆสภาพใช้เลยนะคะ 300 นะคะพี่ๆขาจัดส่งฟรีทุกรายการนะ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดแบบนี้เลย มันๆสภาพใช้นะ นี่นะคะ 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระขุนแผนค่ะ พระขุนแผน เนื้อดินนะคะ เก่าๆ แบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะ 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ เนื้อผงลงรักนะ เก่าๆล่อนๆแบบนี้เลยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญค่ะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนะ อ๋อเขาเขียนว่าหลวงพ่อวัดทองในนะคะ วัดทองใน แบบนี้เลย เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ มีหูแบบนี้นะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดค่ะไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลยนะคะเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย นี่นะคะ300 บาทนะคะพี่ๆค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะอันนี้เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นวัดอะไรนะ วัดท่ามะปางค่ะวัดท่ามะปางเป็นเนื้อดินนะคะ แบบนี้เลย เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระผงสุพรรณนะคะ สวยๆมันๆนะคะองค์นี้300นะคะ300รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะมีน้ำหนักพระปิดตาเก่าๆเลยนะคะองค์นี้ เก่ามากอะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ นี่นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะสีผึ้งเหรอสีผึ้งนะคะด้านในแล้วก็มีอะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเม็ดข้าวเม่านะคะ มีเม็ดข้าวเม่ามีตะกรุดนะคะด้านในนะแล้วก็อันนี้อะไรไม่ทราบนะคะ สีผึ้งนะ แบบนี้เลย นี่นะคะ300 บาทค่ะพี่ๆ300 บาท รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินไม่ทราบปีนะคะแบบนี้นะ แบบนี้เลย มีเสียงกริ่งนะคะมีเสียงกริ่ง300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะแบบนี้นะคะเป็นพระเนื้อดิน แบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะอันนี้เป็นพระนอนนะ พระเนื้อดินพระนอนนะคะ นี่นะ ด้านหลังนะคะด้านหลังมีตาปั๊มแบบนี้นะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ300 บาท300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นหลวงพ่อเงิน ไม่ทราบพิมพ์นะเก่าๆมันๆเขียวๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ300 บาทนะคะพี่ๆ300 บาท4 องค์ 1,000นะคะองค์ละ300 บาท4 องค์ 1,000 จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นพระสมเด็จ วันนี้น้องได้พระสมเด็จมาทั้งหมด3องค์นะคะ3องค์ นี่นะคะ เริ่มจากพระสมเด็จรายการที่1นะคะ แบบนี้เลยเก่าๆ แล้วก็มันๆนะคะลาดำฝังอยู่ในเนื้อ ส่วนด้านหลังเป็นหน้ากากแบบนี้นะเขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกเป็นเนื้ออะไรอะไม่ใช่นะไม่ใช่หน้ากากทองนะคะ เป็นแบบออกสีแดงๆแบบเนี้ย นะคะ ติดอยู่ด้านหลังนะคะพระสมเด็จ300บาทนะคะ นี่นะ300บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ พระสมเด็จรายการที่2เป็นแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย300บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่3นะคะ แบบนี้นะเก่าๆ <coughs> เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ300บาท รายการต่อไปเป็นพระเนื้อดินนะคะพระเนื้อดิน ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะไม่ทราบหลวงพ่อ นี่นะคะ300บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญนะคะเป็นเหรียญ อันนี้เหรียญหลวงปู่วิชัยนะคะเหรียญหลวงปู่วิชัยแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นตัวหนังสือนะคะแบบนี้นะ300บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะอันนี้เป็นเหรียญอะไรไม่ทราบนะคะ เก่าเก่า เก่ามากอะนะ300บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อดินน่าจะเป็นพระรอดนะคะ แบบว่าตรงเนี้ยเหมือนพระรอดเลย แต่ว่า ด้านนอกจะเป็นคล้ายๆใบโพหรือยังไงนี่แหละเป็นพระเนื้อดินนะคะ300บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเขี้ยวนะคะเขี้ยวแกะเสือ แบบนี้นะคะมีรอยจานนะคะ300บาท300บาทนะคะมันๆเลย รายการต่อไปเป็นแหวนนะคะแหวนไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะปี2542นะคะปี2542เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ300บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพระซุ้มกอนะคะมันๆสภาพใช้นะคะ300บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน เก่าเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ300บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย รักร่อนๆเลยนะคะ แห้งๆ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระคงค่ะ แบบนี้เลย พระคงแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ แบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระเนื้อดินนะ ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ มันๆนะคะ มันๆ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญวัดท้ายน้ำสวยๆนะคะ องค์นี้เก่าๆเลย มีแบบ เหลือบทองๆหรือว่า มันแปลกๆนะ มันเหลือบทองๆแบบนี้เลยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาท นี่นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ ของดีของเด็ดแล้วนะคะ ของดีของเด็ดเซตนี้นะ เซตนี้องค์ละ500 บาทค่ะ เซตนี้องค์ละ500 บาท เริ่มจากนะคะ เริ่มจาก พระปิดตาเลี่ยมกรอบสีเงินเงินแบบนี้นะคะ พระปิดตา ลงรักปิดทองนะคะ เลี่ยมกรอบสีเงินเงินแบบนี้มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลย500 บาทนะคะ500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ500 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อพุทธชินราชนะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ500 บาทนะคะ500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ ตัวเหรียญเป็นสีทองๆแบบนี้นะคะ ตัวเหรียญเป็นสีทองๆแบบนี้ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ แบบนี้เลย500ค่ะ500 รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นคาบสวยๆเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ นี่นะคะ ได้มาแบบนี้ก็ไปแบบนี้เลยนะ ไม่ล้างนะคะ500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาแบบนี้นะ กลมๆแบบนี้เลย กลมๆเรียวๆแบบนี้เลย เลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยนะคะ องค์สีเงินๆแบบนี้นะ เลี่ยมกรอบสีเงินๆมาแบบนี้เลย นะคะ มาพร้อมเลี่ยมก็ไปพร้อมเลี่ยมนะคะ500 บาทค่ะ500 บาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ ไปเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ500ค่ะ500จบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ @304bibew มีตัวแอดนำหน้า 304bibew นะคะ ไม่ใช่เว็บการพนัน หรือสายด่วน 0834374753 นะคะ หรือพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน QR Code แคปหน้าจอและสแกนเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ